สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะครับ คือแนวคิดเรื่องสภาพคล่องของใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งมาจากธรรมบรรยายของพระครูสังฆลักษณ์อนุรักษ์โสติโก เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ สภาวะใจข้างในเนี่ยมันไปเกี่ยวกับโลกข้างนอกได้ยังไง
ดูเหมือนจะเน้นว่าใจเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ไม่ใช่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดแก่นความคิดออกมาว่า ใจเราเนี่ยส่งผลกับชีวิตสังคม หรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจยังไงบ้าง โดยมองผ่านเรื่องการสร้างบุญ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติเราอาจจะมองเรื่องเศรษฐกิจสังคมแยกกับเรื่องของใจหรือเรื่องบุญบาปไปเลย
ครับ ในธรรมบรรยายท่านก็ยกตัวอย่างงานกฐินธรรมชัยที่เพิ่งผ่านไป แต่ก็คือพอจบปุ๊บก็เริ่มเตรียมงานใหม่ทันทีเลย
แสดงว่าเน้นความต่อเนื่องนะคะ
ใช่ครับ สะท้อนว่าการสร้างบุญนี้ต้องทำทุกวันนะ เหมือนเติมพลังงานให้ชีวิตเราตลอด แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการเลือกพระอาจารย์ผู้รับผ้ากฐินด้วย อย่างพระมหาสุธรรมสุรัตโน ที่ท่านมีความประพฤติดีงามเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ การมีแบบอย่างที่ดีในหมู่คณะนี่สำคัญนะคะ มันเชื่อมโยงกับที่หลวงพ่อทัตตะเคยสอนเรื่องการจับดีหรือมองข้อดีกัน
อ๋อ ครับครับ
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าจำเป็นมากสำหรับการทำงานใหญ่ ๆ ให้สำเร็จคือต้องมองส่วนดีของกันและกัน
ซึ่งเรื่องความต่อเนื่องเรื่องแบบอย่างที่ดีเนี่ยมันก็โยงไปถึงคำสอนหลักที่ท่านยกมาในธรรมบรรยายนี้เหมือนกันนะครับ เป็นคำสอนหลวงพ่อธรรมชโยปี 2541
อืคำสอนนั้นว่ายังไงนะคะ
ที่ท่านบอกว่า โลกจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับกระแสใจของชาวโลกนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เป็นแก่นเลยนะคะ
ทรงพลังมากครับ คือถ้าสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าใจคนส่วนใหญ่นะครับ อยู่ในบุญกุศล
ค่ะ
แบบว่ามีการให้ทาน รักษาศีลภาวนา ใช้ชีวิตไม่ประมาทโลกเราก็จะสงบสุข
เศรษฐกิจก็จะดี สุขภาพคนก็ดีตามไปด้วย
ใช่ครับ เกิดสิ่งที่ท่านเรียกว่า สภาพคล่องขึ้นมา แต่กลับกันถ้าใจคนส่วนใหญ่ แบบว่าถูกบาปครอบงำ
ค่ะ
ความโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้
ครับ
คิดชั่ว พูดชั่วทำชั่ว ประมาท ผลก็คือ เศรษฐกิจตกต่ำภัยพิบัติ โรคระบาด โลกวุ่นวาย ชีวิตก็ติดขัดไปหมด
คือมุมมองนี้กำลังบอกว่า สภาพจิตใจโดยรวมของคน หรือกระแสใจเนี่ยมีพลังส่งผลถึงความเป็นจริงทางกายภาพเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมอย่างเดียว
ถูกต้องครับ มันท้าทายความคิดที่ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องวัตถุอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าคุณธรรม สภาวะใจเนี่ยแหละ เป็นตัวกำหนดทิศทางของโลกได้เลย
แล้วคำว่าสภาพคล่องที่ว่านี้ มันมีความหมายลึกกว่าแค่เรื่องเงินทองหมุนเวียนสะดวกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ในธรรมบรรยายจะเน้นที่สภาพคล่องของใจเป็นหลักเลย
อ๋อ ครับครับ
ใจที่มีบุญหล่อเลี้ยงอะค่ะ มันจะมีลักษณะที่เรียกว่า โปร่งเบาสบาย มีพลัง
อืมอืม
คิดอะไรก็ลื่นไหลไม่ติดขัด เหมือนน้ำที่ไหลสะดวกสะดวกนะคะ
ครับผม
แต่ถ้าใจขาดบุญหรือบุญน้อยลง มันจะตรงกันข้ามเลย คือจะรู้สึกอึดอัดฝืดเคือง หงุดหงิดง่าย กลุ้มง่าย
เหมือนเครื่องยนต์ฝืดๆขาดน้ำมันหล่อลื่น
ประมาณนั้นเลยค่ะ คิดอะไรมันก็จะติดติดขัดขัดๆไปหมด
มีเปรียบเทียบไว้เหมือนกันนะครับ เหมือนรถยนต์ถ้าเราเติมน้ำมันเต็มถังก็วิ่งได้สบายๆ
ค่ะ
ชีวิตคนเราถ้ามีบุญเต็มเปี่ยม ก็เหมือนมีต้นทุนที่ดี มีพลังงานสะอาดสะอาดคอยหล่อเลี้ยงใจ ให้พร้อมรับมือทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แนวคิดที่ว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ชัดเจนมากเลย คือถึงจะขยันมากๆ แต่ถ้าบุญไม่พอเนี่ย
ก็อาจจะไปได้ไม่สุด
ถูกต้องค่ะ อาจจะไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เหมือนให้ความสำคัญกับปัจจัยภายใน คือบุญมากกว่าแค่ความพยายามภายนอกอย่างเดียว
ครับผม
บุญเหมือนเป็นพลังงานพื้นฐานที่ทำให้ความพยายามของเรามันเกิดผลเต็มที่นะคะ
แล้วผลที่ตามมาล่ะครับ ถ้าใจเรามีสภาพคล่องดี มีบุญเยอะๆเนี่ย
อ๋อ ผลดีก็เยอะเลยค่ะ อย่างแรกคือใจจะสงบลง พอมันสงบมันก็เกิดสติเกิดปัญญา
อืม อืม
ทำให้มองเห็นโอกาสที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ ๆ ได้
น่าสนใจครับ
และที่สำคัญอีกอย่างคือ จะกลายเป็นคนน่าเชื่อถือ มีความรับผิดชอบสูงขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สังคมต้องการมาก ๆ เลยนะคะ
ซึ่งพอคนแบบนี้มีมากขึ้นในสังคม มันก็ส่งผลดีต่อภาพรวมของสังคมเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ สังคมที่มีแต่คนใจโปร่งใส มีความรับผิดชอบ เชื่อมั่นในการทำดีเนี่ย ย่อมเป็นสังคมที่สงบสุขน่าอยู่
ครับ พัฒนาได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้ดีกว่าด้วย ซึ่งในธรรมบรรยายก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการปฏิบัติจริงด้วยอย่างเป้าหมายกฐิน 30,000 วัด
อ๋อครับ เรื่องกฐิน30,000วัดนี่ถูกนำเสนอเหมือนเป็นความพยายามเชิงรุกเลยนะครับ
ค่ะ ในการสร้างสภาพคล่องทางใจให้เกิดในสังคมวงกว้างขึ้น
ใช่ครับ เหมือนกระตุ้นให้คนหันมาสร้างบุญกันเยอะๆ ไม่ต้องไปหวั่นไหวตามกระแสลบหรือความเห็นแก่ตัว
มีหลักคิดที่ท่านยกมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ที่ว่าแม้ใครจะเห็นแก่ตัว แต่เราไม่เห็นแก่ตัว ใครสร้างบาปเราสร้างบุญ ใครหวั่นไหว เราไม่หวั่นไหว
เป็นการยืนหยัดทำความดีนะคะ แม้คนอื่นอาจจะไม่ทำตามหรือทำตรงกันข้าม
ใช่ครับ
ตามแนวคิดนี้คือการกระทำของเราแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย มันส่งผลต่อกระแสใจโดยรวมของสังคมได้จริง
สรุปแล้วแก่นสำคัญจากธรรมบรรยายนี้ก็คือการสร้างสภาพคล่องของใจนี่แหละครับ
ๆ ค่ะ
ผ่านการฝันสมบุญอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการให้ทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนา
อือฮึเป็นพื้นฐานสำคัญเลย
ครับ ไม่ใช่แค่ให้ชีวิตส่วนตัวเราดีขึ้น ราบรื่นขึ้น แต่เพื่อสร้างสังคม สร้างโลกที่ดีขึ้นด้วย
ทุกอย่างเริ่มที่ใจจริง ๆ ค่ะ
และบุญก็คือพลังงานสำคัญที่ทำให้ใจเราใส ชีวิตเรามันไหลลื่นไปได้
ค่ะ แล้วจากมุมมองที่ว่าสภาวะโลก มันสะท้อนสภาพใจของคนโดยรวม ก็น่าคิดต่อนะคะว่า
ครับ
ถ้าเราอยากจะสร้างสภาพคล่องทางใจให้กับส่วนรวมจริง ๆ จังๆ เนี่ย การกระทำส่วนบุคคลแบบไหนบ้าง ที่มันจะส่งผลบวกได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนที่สุดในยุคสมัยนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยครับสำหรับวันนี้ก็คงได้แก่นสาระสำคัญไปพอสมควรแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ